ราชาประดับยนต์รวมพลคน เอส คิว งานรวมตัวแชมเปี้ยนเครื่องเสียงรถยนต์ประเภทคุณภาพเสียงเชิญสัมผัสรถแชมเปี้ยนเครื่องเสียงประเทศไทยและรถแชมเปี้ยนเครื่องเสียงภูมิภาคเอเชียปีล่าสุดจากทีม Alpine ดี แอล เอส Thailand ร่วมกับร้านราชาประดับยนต์จังหวัดภูเก็ตรับฟังประสบการณ์ตรงจากแชมเปี้ยนทุกประเภทการแข่งขันอย่าพลาดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ณร้านราชาประดับยนต์สี่แยกแถวน้ำจังหวัดภูเก็ตเริ่มบ่ายโมงตรงเป็นต้นไป
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sound Society by Alpine นะครับ วันนี้ผมพาท่านมาไกลถึงภูเก็ตกันทีเดียวนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษของทีม Alpine ดี เอส Thailand ที่ชื่อว่ารวมพลคน เอส คิว ที่ภูเก็ตนะครับ วันนี้เราเอารถของร้านราชาประดับยนต์ที่เรียกว่าเป็นรถใช้ประเทศไทยคันล่าสุดนะครับ มาให้ความรู้ข้อมูลกับชาวภูเก็ต วันนี้มีอะไรบ้างติดตามชมกันครับ เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมนะครับในส่วนของจุดเริ่มของการให้ข้อมูลสินค้า เทคนิคการฟังการปรับแต่งเสียงและอุปกรณ์ต่างๆ บนอาคารนี้ครับผมตามครับ วันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยมีผลงานการตั้งการทำงานมาอย่างยาวนานเราก็เลยมองว่าเราอยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าการแข่งขันเครื่องเสียงเนี่ยเขาแข่งกันอย่างไร การฟัง วิธีการฟังแบบการฟังแบบที่ถูกต้องในระดับโลกเนี่ยเขาฟังกันด้วยวิธีแบบไหนรวมไปถึงวันนี้เราจะให้วิธีว่าการปรับแต่งเสียงด้วยครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยเราใช้การปรับแต่งเสียงอย่างไรเพื่อให้ได้เสียงออกมานะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือเรียกว่าเราเอาความรู้ของงานแข่งขันของทีมเราเนี่ยมาให้ทุกท่านที่สนใจเครื่องเสียงเนี่ยได้มีโอกาสได้สอบถามนะครับวันนี้มีความคาดหวังอยากได้อะไรจากงานนี้บ้างครับผม
ก็นี่แหละอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการฟังนี่นะครับเราฟังดนตรีทั่วไปแล้วเราก็ฟังจากลำโพงทั่วไปมันมันแยกแยะไม่ค่อยออกครับว่าว่าวิธีการฟังมันฟังยังไงครับ
ครับผม ได้
ขอรับทราบความรู้เนี่ยเพราะ
ครับ
จะได้รู้เพิ่มเติมมากขึ้นจากที่เคยรู้
ได้ครับ
ก็เป็นคนที่ใช้เครื่องเสียงอยู่แล้วครับก็เลยอยากมา ลองศึกษาหาความรู้ดูครับของเครื่องเสียงรถยนต์
ความแตกต่างระหว่าง เอส คิว แอล กับ เอส คิว ต่างกันยังไง
อยากรู้เทคนิคการปรับแต่งเสียงปกติชอบปรับแต่งประจำอยู่แล้ว
ได้ครับ
วันนี้อยากจะได้เรียนรู้วิธีการ adjust การปรับด้วย
เริ่มย้ายมาขวาครับ ล็อกล็อก เอาละครับผมจุดต่อไปถือเป็นกิจกรรมสำคัญของงานรวมพลคน เอส คิว ในวันนี้นะครับนั่นคือการฟังรถแชมป์เอมมาเอเชียและแชมป์ประเทศไทยคันล่าสุดทางด้านหลังผมเลยครับติดตามมาเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับในส่วนของรวมพลคน เอส คิว กับทีม Alpine ดี เอส Thailand นะครับเรียกว่างานนี้เราให้ความรู้ในส่วนของการฟังแบบ เอส คิว กับชาวภูเก็ตนะครับผมก็เรียกว่าเอาไปฟังเพื่อให้มีทักษะการฟังการปรับแต่งเสียงแบบ เอส คิว นะครับสัปดาห์หน้า Alpine เรามีกิจกรรมอะไรดีๆก็ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ
Prepare to fly.
Learn to move, I learn to move. I turn my face against the wind. I will move fast, I will move slow. Take me away. I have to go. Learn to move, I learn to move. I turn my face against the wind. I will move fast, I will move slow. Take me away. I have to go.
โอ๊ย
อะไร
โอ๊ย ตรงนั้นน่ะตรงนั้นมีคนแอบดูเราอยู่นู้นน่ะ อ๋อ
โอ้
โอ๊ยคุณผู้ชมนั่นเองอ่ะหนูก็เคยแอบดูอ่ะ
ตกตกอกตกใจหมดเลยค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ X-Sursoud ในค่ำคืนนี้ค่ะ
มีจะบอกให้ไม่ได้มีแต่คุณผู้ชมนะที่แอบดูเราอยู่ มีคุณผู้ฟังที่แอบดูเราอยู่ด้วย มันจะมีคุณผู้ฟังได้ไงพี่คุกกี้ในเมื่อในรายการเราอ่ะเป็นรายการแบบว่ารายการทีวี มันก็ต้องมีคุณผู้ชมมาถูกแล้ว
คุณผู้ฟังนะถูกแล้ว พี่กี้เขาพูดถูกแล้วน้องโอ๊คเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาเป็นคุณผู้ฟังจริงๆ เขาไม่ได้เป็นร้านเครื่องเสียง ไม่ได้ทำธุรกิจเครื่องเสียง ไม่ได้มีผลประโยชน์กับวงการเครื่องเสียง แต่เขาเป็น user จริงๆ กับอีกหนึ่งมุมมองของคนที่รักเครื่องเสียงแล้วก็ใช้เครื่องเสียงจริง ๆ ค่ะ
งั้นไปรู้จักกับสาวรับเชิญกันเลย
ไปเลยปัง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 
อันนี้คือเปิดตัวสาวรับเชิญ ใช่เลย ทอง
ไปไปไปหยับหยับหยับแขกรับเชิญแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ ค่ะต้อนรับพี่ต้องเข้าสู่บ้าน X-Sursoud นะคะ
สาวรับเชิญมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหนูรำคาญมากเลยสคริปต์มาเดี๋ยวหนูไปเก็บให้ พี่แป้งเอาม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 าเก็บเก็บมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ถามต่อเลยค่ะ
พูดเหมือนไม่มีสคริปต์แล้วทำได้
อ่ะแน่นอนพี่แป้ง
ชีวิตเราก็ไม่เคยมีสคริปต์เลยค่ะพี่แป้งมาถามพี่ต้องดีกว่าค่ะทำไมถึงหลงรักเครื่องเสียงคะ
คือดนตรีมันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้เปิดสวิตช์เครื่องเสียงเนี่ย มันทำให้เรา คลายความเหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือในขณะที่เราขับรถ เหนื่อยๆมันช่วยเติมเต็มในส่วนนี้ได้ครับทำให้เราไม่เครียดด้วย
ไปรู้ตอนไหนว่าการทำให้ตัวเองผ่อนคลายต้องใช้เสียงเพลงคะ
เฮ้ยบางคนอะถ้าเกิดแบบรุ่นพี่นะ เขาก็จะไปหาเสียงเพลงที่อื่นปะไม่ใช่บนรถปะ
ไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว
เสียงเพลงแล้วพี่
อ๋อเหรออันนี้เสียงเพลงแบบมีคุณภาพ
เออไปรู้ตอนไหนว่าเสียงเพลงเนี่ยทำให้เราผ่อนคลาย
คือต้องเริ่มจากตอนช่วงเรียนมหาลัยนะครับ
ค่ะ
เป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว ก็เวลาเราอ่านหนังสือเครียดๆทำอะไรดีก็ ไปซื้อเครื่องเสียง ครับซื้อแผ่นเสียง ซื้อแผ่นซีดีมาฟัง ครับพักผ่อน เป็นการพักผ่อน
คือเมื่อก่อนฟังก็คือฟังจากวิทยุฟังจากเครื่องเสียงปกติไม่ได้เล่นเป็นเครื่องเสียงบ้านมาก่อนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เลยครับ
ดีไม่ดีพี่ก็อาจจะทันแผ่น
แผ่นแกว่าเขาแก่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ พี่เขาดูภูมิฐานค่ะพี่ต้องดูภูมิฐานมากค่ะ ดูดีดูสง่ามีราศี
แต่หนูว่าคุกกี้ดูไม่จริงใจ
เฮ้ย
พอรู้ว่าตัวเองหลงรักเครื่องเสียงชอบเสียงแล้ว
อืม
รถคันนี้นี่เป็นเป็นคันแรกของตัวเองเลยหรือเปล่าที่เอาลงมามาแต่งเครื่องเสียง
ใช่
อ๋อไม่ครับ คือก่อนหน้านี้ผมก็จะทำเป็น system เล็กๆนะครับ เป็นรถ Honda Freed
Honda Freed
ใช่ แต่ว่าคันนั้นนะวาง
อ๋อ
concept ไว้ว่าเป็น Entertainment นะครับ ก็จะมีติดจออ่าสองดินข้างหน้านะครับ
อืม
มีจอเพดานสำหรับเด็กๆพอดีผมมีครอบครัวแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ให้ลูกๆได้ดู
ว้าย
อ่ะแล้วคุย
นั่งนั่งตรงนี้นะ
ฮะ
นั่งตรงนี้นะ
เปลี่ยนที่
คือคือเปลี่ยนที่เลย
ไม่ไม่น่าพูดเลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โยกยกกลับมาต่อค่ะคุณผู้ชมคะ
ต่อค่ะต่อเลยค่ะ
อ่ะครับครับโอเคก็คือนั่นนั่นเป็น system แรก
ค่ะ
ครับ
อืม system แรกนี่เลือกใช้อะไรลงไปบ้างคะ
ราคาก็
front ของอะไรยังไงไปบ้าง
โอเค system แรกเนี่ยเป็นใช้ front สองดินของ Kenwood นะครับ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นลำโพง ดี แอล เอส
ค่ะ
มี sub box นะครับ
อืม
ก็จอเพดาน
ค่ะ
ครับ
ก็ดูหนังฟังเพลงครบเลย system นั้น
ใช่ใช่ ครับ
แล้วพอยังไงมาเปลี่ยนเป็น Accord คันนี้คะ
โอเคหลังหลังจากนั้นนะครับ ก็พอดีรถคันเก่าอีกคันหนึ่งอ่ะเริ่มเก่า ผมก็ดูรถที่สามารถเดินทางไกลได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเองเนี่ยทำงานต้องไปพบปะลูกค้าประจำ
อื
นะครับ
ม
ต้องต้องขับรถไกลแล้วก็ชีวิตอยู่ในรถเยอะ ก็เลือก Honda Accord ตัวนี้มานะครับ แล้วก็มีความคิดว่าเราอยากจะฟังเพลงแนว concept เลยเนี่ย คือต้องการแนว เอส คิว ครับเป็นการฟังคุณภาพเสียงชั้นสูงครับ
อืม
อะไรอย่างงี้พี่รู้จัก เอส คิว ได้ไงคะ
คือพี่มีกลุ่มเพื่อนๆที่เล่นเครื่องเสียงรถยนต์เหมือนกัน คือเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยเขาจะ แบ่งการฟังสองประเภทนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือหนึ่ง เอส พี แอล
อือหือ
สอง เอส คิว
ค่ะ
สำหรับ เอส พี แอล เนี่ยก็คือฟังดังดังนอกรถ
ตุ่ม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 
อ่าใช่ น่าน่าจะถูกใจน้อง โอเค ส่วน
เอ๊ยยังไงเนี่ย
อ่า ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการฟังอ่า เอส คิว คือ Sound Quality เราจะไม่ได้ฟังนอกรถ เราจะปิดประตูรถฟัง
ค่ะ อืมเน้นคุณภาพของเสียงเลย
อ่า ใช่เหมือนใช้งานจริงครับเวลาเราขับรถเนี่ย เราไปเปิดดังตุ้มตุ้มตุ้มก็
ค่ะ
ก็อาจจะรบกวนสมาธิอะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืม
แล้วอย่างนี้ คันนี้เนี่ย คือที่ปะแป้งเดินดูนี่คือ full system มากคุณผู้ชมค่ะเริ่มแรกก็คือเป็น system นี้เลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ครับ ช่วงที่ถอยรถคันนี้มาแรกเนี่ย ผมก็เริ่มต้นจากเป็น system อ่าที่เล็กกว่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ เป็น system อ่าลำโพงสองทาง เป็น ScanSpeak ครับ
ScanSpeak
ใช่ ScanSpeak เป็นรุ่น
อ่ะฮะ
Discovery Two Way
ค่ะ อ๋
ครับสองทาง
อ
คือ ScanSpeak เนี่ย เป็นลำโพงที่ตอบสนองความถี่ได้กว้างมากนะครับ สามารถที่จะ
อืม
อ่าให้อย่างเสียงแหลมเนี่ยก็ทอดยาว มีมีรายละเอียดที่ดี
อืม
เสียงเบสเสียงทุ้มเนี่ยก็ลงลึกได้อย่างที่เราต้องการ Front เนี่ยเป็น Alpine เก้าแปดแปดเจ็ด
อ๋อ
ครับเป็นเล่นระบบ Active ก็คือตัดความถี่ crossover เนี่ย ส่งไปยังแอมเนี่ยโดยตัว front ตัวนี้เลย
อ๋อ แล้วตัวแอมเป็นของ
แอมเป็น เจ แอล Audio ครับ
เจ แอล แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรุ่น front ของ Alpine เมื่อกี้คือหนึ่งดินนี่คะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ้าวเป็นหนึ่งดิน ตัว Accord รุ่นนี้น่าจะมีจอมาทำไมไม่เปลี่ยนจอไปเลยล่ะคะ
คือหน้าจอที่มากับเครื่องเสียงรุ่นนี้มันสำหรับการ setting ตั้งค่ารถด้วยครับเขาจะไม่นิยมเปลี่ยนกันเพราะว่า กลัวเรื่องระบบที่มันจะรวนหรือว่า ฟังก์ชันบางอย่างจะหายไปทำงานได้ไม่ครบนะครับ
อ๋อ เพราะว่าตัว front หน้าจอเขาจะถูกตั้งความอัจฉริยะของรถรุ่นนี้ไว้ใช่ไหม
ครับ
เออจะเป็นแบบว่าระบบไฟอัตโนมัติหรืออะไรก็ว่ากันไป
ไปยุ่งเดี๋ยวพังเดี๋ยวเจ๊งไม่ได้อย่าไปยุ่ง
เพราะฉะนั้นช่างก็ต้องเข้าใจด้วยว่าระบบรถรุ่นนี้เป็นยังไง ตรงไหนยุ่งได้ตรงไหนยุ่งไม่ได้
จะรีบไปไหนหรอคะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องสิคะเดี๋ยวรอดูหนูก่อนแบบ เดี๋ยวรอดูหนูก่อนนะคะ คนเนี้ยกินกลีเซอรีนว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกลีเซอรีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ